นะครับ เยี่ยมบ้านนักเรียนนะครับ ตามโครงการเมล็ดพันธุ์อาชีวะ ตามโครงการของชุมแพโมเดลนะครับ โรงเรียนพวกเราลูกๆนักเรียนพวกเรา เป็นลูกๆนักเรียน ที่เข้าอยู่ร่วมในโครงการนี้นะครับ นักเรียนม สาม รุ่นนี้โชคดีทางรัฐบาลทางหน่วยงานได้ความสนใจเป็นพิเศษนะครับ ได้คัดเลือกนักเรียนพวกเราได้ส่งเสริมและจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับ วันนี้ก็มีพี่ๆนะครับ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเขตพื้นที่ ใครไปสายอาชีพอ่ายกมือขึ้นสายอาชีพอ่ะจะหมดแล้วนะ จะหมดแล้วเอามือลงนะครับ แสดงว่ายังไม่ได้เริ่มโครงการไปกับหมดแล้ว พี่ๆจากวิทยาลัยการอาชีพชุมแพ นะครับ จะมาให้คำแนะแนว
ธุรกิจค้าปลีกนี่ก็คือท่านผอท่านนะคะท่านบอกว่าน่าจะเปิดเพราะว่าอยู่ที่ชุมแพเขาจะมี โลตัส แมคโครแล้วจะมีบิ๊กซีลงนะคะ ทางงานทวิภาคีเขาได้ไปติดต่อประสานแล้วว่าจะให้นักศึกษาปวชชั้นปีที่สามและปวสชั้นปีที่สองเข้าไปฝึกงานแล้วเด็กที่เข้าไปฝึกงานตรงนี้นะคะก็จะได้รับเงินเดือนด้วยแล้วก็จะมีอีกระบบหนึ่งก็คือการเรียนระบบทวิภาคีนะคะก็คือเราเข้าไปเรียน สัปดาห์นึงเราจะเรียนแค่วันเดียวหรือสองวันนี้แหละค่ะแล้วก็อีกสามวันเราจะเข้าไปในเราจะเข้าไปศึกษางานอยู่ที่แมคโครโลตัสแล้วก็บิ๊กซีนะคะ
พวกเรามีโอกาสเลือกก่อนเรียนก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้เขาเน้น เรียนไปด้วยมีวุฒิไปด้วยนะครับ สร้างชีวิตไปด้วย สร้างอนาคตไปด้วยนะครับ ก็อยากให้ลูกๆนักเรียนลองตัดสินใจดูใคร สะดวกที่จะไปเรียนที่ขอนแก่นก็ไป แต่ถ้าใครยังสะดวกที่จะไปเรียนที่โรงเรียนพระราชทานขนาดใหญ่ คือวิทยาลัยการอาชีพชุมแพได้รับโรงเรียนพระราชทานสองปีซ้อนแล้วพวกเราได้ไปกันไหมวันนั้นนะ ได้ไปกันใช่ไหมครับ นั่นแหละโรงเรียนโรงเรียนตรงนั้นแหละมันมีสาขาให้เลือกเรียนมากมาย ตอนนี้เต็มหรือยังเอ่ย
ยังไม่เต็มค่ะเดี๋ยวพี่ขอเสริมนิดนึงนะคะสำหรับน้องที่เลือกเรียนสายอาชีพพี่คิดว่าน้องรู้รู้ว่าตัวเองอยากจะเป็นอะไรในอนาคตที่ชัดเจนนะคะส่งส่งตังมามากเพราะว่าเวลาเราฝึกงานเนี่ยเราก็จะได้ตังค์หรือว่าเราเรียนระบบทวิภาคีเราก็จะได้ตังค์จากโรงงานนั้นเขาก็จะให้เราด้วยนะคะแล้วอีกอย่างก็คือถ้าเราเรียนสายสามัญ เราจะได้เปรียบตรงที่เรามีทักษะวิชาชีพนะคะและถ้าเราเรียนสายสามัญเราจะต้องเป็นคนที่ขยันอดทนในเรื่องการอ่านหนังสืออดทนในเรื่องเกี่ยวกับเวลาที่จะไปทำงานนะคะถามตัวเองว่าหนูอยากอ่านหนังสือเยอะๆเพื่อที่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญไหมหรือว่าอ่านหนังสือครึ่งนึง อ่านหนังสือครึ่งนึงแต่ว่าปฏิบัติมากกว่าอย่างเงี้ยอย่างน้องผู้ชายนะคะน้องผู้ชายสามารถเป็นวิศวกรได้นะคะโดยเรียนสายอาชีพ
ผมได้ฟังแล้วจากท่านวิทยากร ท่านนี้นะพูดมาเรื่องเรื่องหนังสือเรียนหนังสือของเราอาชีพเนี่ย ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ อยากจะให้ลูกหลานของเราได้ไปเรียน สิ่งดีๆเข้าให้มากับชีวิตตัวเอง ชีวิตของเราเราต้องลิขิตตัวเองนะครับ ไม่ใช่
ขอให้ทุกลูกหลานทุกท่านเป็นเด็กดีของสังคมของพวกเราเรียนหนังสือเก่งๆเรียนให้ได้มีการมีงานทำนะครับ แล้วก็ต้องให้พ่อแม่ที่บ้านพึ่งพาอาศัยได้นะครับอย่าเป็นเด็กเกเรนะครับ
ใช่
ให้ลูกหลานของเรามุมานะ หลังจากจบที่นี้ไปเรียนต่อที่ทางคณะของเรา
สายอาชีพก็ได้
แนะนำสายอาชีพเข้าไปนะครับ หรือไปเรียนที่ไหนก็ขอให้เรียนไว้เป็นอย่างดีนะครับ อย่างน้อยก็ให้จบป.ตรีนะครับ ก็จะเป็นสิ่งที่ดีของเราเป็นอย่างยิ่งนะครับ พ่อใหญ่นะครับพ่อใหญ่นี่ก็ภูมิใจลูกหลานนะครับ ที่จะจบจากที่นี่ไปศึกษาต่อ โรงเรียนดีๆที่คณะครูท่านมาแนะนำวันนี้ครับ
เราสิไปเรียนไสก็เรียนได้เนาะ
อ่า
ค่ะสิอยากเป็นหยังก็เป็นได้แต่ว่าจะเลือกให้ดีๆนะคะเพราะว่าต่อไปมันก็จะเป็นแนวทางในอนาคตเราต่อไป เพราะว่าเรียนหยังก็เรียนได้เรียนออกมาแล้วคันสิไปเป็นอิหยังสิเป็นหมอเป็นครูหรือจะไปเป็นในด้านสายอาชีพต่างๆ
ครับ ครับ
ค่ะก็คิดให้ดีนะคะแต่ว่าถ้าอยากทำงานเร็วเราก็ต้องไปเรียนในด้านสายอาชีพนะคะ อย่างที่ ไอ้อาจารย์เพิ่นมาแนะแนวนะคะ
ครับ
เพราะว่าถ้า ถ้าเราคิดผิดในช่วงนี้เราจะไปเริ่มต้นใหม่ก็
เสียเวลาอีก
ก็เสียเวลาอีกนะคะถ้าเราคิดอยากทำงานไว
ครับ
เราก็ต้องเลือกงานที่มันมั่นคงนะคะค่ะจะบอกลูกๆจั่งซี้ล่ะค่ะ อ่าเราก็คิดให้ดีๆถ้าเราจะไปสายตรงเราก็ใช้เวลาจักหน่อย แต่ว่า ก็ดีคือกันถ้าเราอยากทำงานเร็วเราก็
ครับ สายอาชีพเลือก
ไปในด้านสายอาชีพมันก็มีให้เลือกหลายคณะนะคะหลายสาขา นะคะแต่ว่าด้านการบัญชีการโรงแรม
ครับ
อ่าแล้วก็ช่างกลช่างยนต์จั่งซี้นะคะ ก็อยากบอกลูกๆว่าถ้า ตามความเราถนัดนะคะ
ทำสิ
พี่ชื่อเกษินีบัวน้ำอ้อมนะคะ เอ่อเป็น นักวิชาการการเงินและบัญชีนะคะ อยู่ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเขตห้าอยู่ชุมแพค่ะ พี่ก็ไม่ใช่คนที่นี่ พี่พี่เป็นคนที่นครสวรรค์ แต่พี่มาสอบอยู่ที่ขอนแก่น
จบอะไรนะของเกียรติ
จบอาชีวะ
อ่า
จบอาชีวะ
อืม
ตอนนั้นอยู่ปวช
อืมฮึ
พอดีกพเขาเรียกสอบพอดี พี่ก็เลยมาสอบ
อืม
ลองสอบ ช่วงนั้นนี่คนสอบกันเยอะมาก พี่ก็เลยมาสอบ
อืม
พี่ก็เลยสอบได้อยู่ที่นี่
อืม
เพราะพี่มาสายทางนี้พอดี
อืม
สอบแล้วก็มาบรรจุอยู่ที่นี่ แต่ตอนนั้นอยู่ปวช จะจบปวสแล้ว
อืมเขาเรียกก่อน
แต่เอาอาวุธของปวชมาสอบก่อน
เขาเรียกงานก่อน
ใช่
อืม
แล้วก็พอจบปวสปุ๊บ พี่ก็ทำงานพอดีเลย
อืม ก็ทำได้ทำงานก่อนเพื่อนเลยสิ
พี่ก็มาอยู่ ใช่
เออ
ได้ทำงานก่อน
ส่งตัวเองเรียนเลย
เออ
ก็พอพี่มาทำงาน พี่ก็มาทางสายตรงพอดี พี่จบบัญชีพี่ก็มาทำงานด้านการเงิน
อืม